รวยเวอร์ ดาราหนุ่มควักเงินเก็บเกือบ สามร้อย ล้าน ซื้อตึกกลางเมือง ห้า ชั้น สุดปัง ยังเซฮยอง นักแสดงหนุ่มที่เคยยืมเงิน พักนาแร สองจุดเจ็ด ล้าน สู่เจ้าของตึกเกือบ สามร้อย ล้านบาท เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ไลน์ Entertainment ต้นสังกัดของนักแสดงตลกดัง ยังเซฮยองบอกกับ Exports News ว่าเป็นเรื่องจริงที่ยังเซฮยองเพิ่งซื้ออาคารตั้งอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยฮองอิก อาคารดังกล่าวนั้นตั้งอยู่ในย่านของซงโยดอง เนโปกู โซล สร้างเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มี ห้า ชั้น พร้อมกับ หนึ่ง ชั้นใต้ดิน พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยสี่สิบสี่จุดหก ตารางเมตร เดิน สิบ นาทีจากสถานีรถไฟใต้ดินฮงแด ตามข้อมูลด้านอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ ยังเซฮยอง มีการทำสัญญาแล้ว และโอนกรรมสิทธิ์จ่ายยอดเรียบร้อยแล้วเมื่อเดือนกันยายน หากย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบหก ยังเซฮยองเคยเล่าในรายการ Two Man Shows เคยยืมเงินนาแรมา หนึ่งร้อย ล้านวอน เพื่อนำมาใช้เรื่องย้ายบ้านและจ่ายคืนครบเต็มจำนวนแล้ว